ก็สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมจะมาสอนต่อคันครับ ตัวนี้เป็นคันลูมิดนะฮะ ก็คือสาเหตุเนี่ยเกิดจากเหยื่อเนี่ยไปติด ตอไม้แล้วทีนี้เราเอาเรือเข้าไปเอา ครับเข้าไปเอาเสร็จ คันเนี่ยไปพาดกับกิ่งไม้ แล้วก็เรือก็ดึงหักโป๊กเรียบร้อยเลยครับ เนี่ย ช่วงนี้จะเป็น ช่วงด้ามมันนะ ช่วงด้ามคัน ครับผมเดี๋ยวเรามาชมการต่อกันเลยครับว่า ขั้นตอนการต่อเนี่ยเขาต่อกันยังไง ครับ สำหรับนานามือใหม่ครับ ครับรอชมกันเลยครับ ครับ สิ่งแรกที่ต้องเตรียมคือ เศษคันครับเศษแบงค์ที่ไม่ใช้แล้ว ครับผม แล้วก็ เลื่อยครับ เลื่อยสกอตเทป ครับผมนี่คือขั้นตอนแรกนะฮะก็คือ การ ทำไส้ ครับผม นี่ฮะ ทำเสร็จก็จะประมาณนี้ คือ เวลาใส่เนี่ยมันจะใส่ได้พอดี ใส่แบบห้ามขยับนะฮะ ก็คือค่อยๆพันเทปกาวเข้าไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆไล่ไป ช่วงตูดก็เช่นเดียวกันครับ ไล่ไปแต่นี้ผมยังพันไม่เสร็จ ผมก็จะทำการพันต่อ นี้ผมทำไปแล้วนะฮะครึ่งหนึ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวพัน ไปเรื่อยๆแล้วก็วัด พันไปเรื่อยๆแล้วก็วัดถ้ามันกระดุกกระดิกอยู่แล้วก็ พันเข้าไปอีก พันเข้าไปอีก ถ้ามันแน่นเกินแล้วก็ เอากระดาษกาวออก แล้วก็เอากระดาษกาวออก แน่นเกินแล้วก็เอากระดาษกาวออก ค่อยๆทำครับ เพราะว่ามันเป็นงานละเอียด แต่ถามว่า มันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้ครับ แต่ถ้าเล่น ปลาใหญ่ๆเนี่ย น่าจะยากเพราะว่าคันมันมีรอยต่อไปแล้ว แต่ น่าจะแข็งแรงในระดับหนึ่งครับ ก็โอเคครับ เสียดายตังค์ครับที่จะซื้อใหม่ ก็อาศัยซ่อมๆเอาครับ ศึกษาไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เก่ง เนี่ยหลวมแล้วก็ต้องทำให้แน่น เพราะมันจะมีช่องอากาศไม่ได้เลยครับ ช่องอากาศเนี่ยการถ่ายน้ำหนักเนี่ยมันจะมีผล เวลาเรางัดปลาเนี่ย มันจะ หักแน่นอนครับหักรอยเดิม นี่ครับ อันไหนใส่ไม่ได้ก็ค่อยๆขี้ออกไปเรื่อยๆต้องใจเย็นๆฮะ ตัวนี้ไม่ต้องไปปรับไปแต่งมันฮะ ก็คือมันเป็นรอยร้าวมาอยู่แล้วเนี่ย เราก็ปล่อยอย่างนี้แหละครับเดี๋ยวเอากระดาษทราย ปรับอีกทีนะครับกระดาษทรายเบอร์ 1000เบอร์ 2000แล้วแต่ครับ เรามาปรับกันอีกทีหนึ่ง ปรับให้มันเรียบ นี่ฮะโอเคครับ นี่ฮะ มันก็จะประมาณนี้ น้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นนิดนึง นี่ครับเราได้ ประมาณนี้แล้วนะฮะแล้วก็ ลองยัดดู ลองเคาะดูว่าแน่นไหม โอเค นี่ก็ค่อยๆค่อยๆหมุนเข้าไปนะ ค่อยหมุนอันไหนติดนะติดก็คีย์ออกนิดนึง คีย์ออกนิดนึง ครับค่อยหมุนเข้าไป หมุนเข้าไป อย่าให้แน่นมากนะครับเดี๋ยวมันจะแตกเพิ่มขึ้น หมุนเข้าไปลองดู โอเคให้มันตรงรอยเดิม เนี่ย มันตรงรอยเดิมละ ให้มันตรงรอยเดิม รอยแตก ยังไงให้มันตรงรอยเดิม โอเคครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรามา เอากระดาษทรายถูๆขัดๆครับผม แล้วก็ ด้านในเนี่ย เราจะเอาน้ำยาเคลือบคันเนี่ย ทาให้ทั่วเลยแล้วก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็รอแห้งครับ ครับนั่นคือขั้นตอนที่2ครับเดี๋ยวขั้นตอนแรกเราทำนี้ไปก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวมาชมกันดูฮะ ครับขั้นตอนต่อไปก็เราจะใช้ ครับ น้ำยาเคลือบคันผสมกัน ครับแล้วแต่ครับจะใส่ขนาดไหนก็ได้ เพราะว่าเราจะ ใช้แทนกาวครับถ้ากาวช้างเนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยหมุนไม่ได้เลยครับ เอาสักนิดหน่อยก็พอครับ ไม่ต้องเยอะ ใส่พอให้ยึดติดให้มันติด สองครึ่ง นิดนึงก็พอครับไม่ต้องเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเคลือบ แล้วเอาด้ายพันเสร็จแล้วก็มาเคลือบอีกทีหนึ่ง โอเค โอเคครับเดี๋ยว เราก็คน ให้มันเข้ากันนะ ไม่ต้องกลัวว่าเป็นฟองเป็นฟองครับเพราะว่าเราไม่ได้เคลือบคัน ช่างมันครับคนให้มันเข้ากันเฉยๆครับ ครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนที่3ครับ ครับเรามาดูขั้นตอนที่3เลยนะ เดี๋ยวปรับกล้องก่อน ขั้นตอนที่3ขั้นตอนที่3นี้ก็เราจะ ทาส่วนบนก่อน นะส่วนบนขนาดไหน ลองเสียบเข้าไป ประมาณข้อที่4นะครับ แล้วก็จะทาส่วนบน ด้วยน้ำยาเคลือบคัน ที่เราเตรียมมา โอเค แล้วก็นิ้วเลยครับทา ให้ทั่วครับ เพราะว่าตัวน้ำยาเคลือบคันเนี่ยเวลาแห้งเนี่ยเขาจะเหมือนคล้ายๆกาวอะฮะ กาวประสาน กับตัวคัน โอเค แล้วก็ ยัดเข้าไปเลยครับ ค่อยๆหมุนเข้าไปครับ ค่อยหมุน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  โอเค แล้วก็ เราก็มาทาช่วง ด้านล่าง ทาช่วงด้านล่าง ทาช่วงด้านล่าง ดีกว่าไปซื้อใหม่ครับค่อยๆทำตัวนี้มันเป็นคัน limited ด้วยไม่มีแล้ว มันเป็นคันลูมิดครับผม ลูมิดน่าจะ86รุ่น SLX ลูมิด น้องเขาเสียดายก็เลย ให้มาทำเก็บไว้ใช้ครับ งานปลาช่อนงานกระสูบ งานชะโดป๊อกเนี่ย แต่ถ้าชะโดใหญ่นี่ไม่น่ารอดครับ ก็เอาไว้ใช้ เล่นๆ โอเค โอ้ยเหลือได้เสียดายเอาให้หมดเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ ค่อยๆหมุนเข้าไป น้ำยามันก็จะ วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นบน โอเค ค่อยหมุนเข้าไปครับ ให้มันตรงรอยต่อมันพอดีเป๊ะ ถ้าต่อนี้ทุกคันมันผมว่ามันไม่ 100% แน่นอนครับ แต่ถามว่ามันใช้งานได้ไหมมันใช้ได้ครับ เดี๋ยวตรงนี้ เราจะเอากระดาษทราย ค่อยๆขัด แล้วก็ เดี๋ยวผมจะเอา ด้ายพันไกด์พันตรงนี้ แต่งลายตรงนี้สัก 2-3 รอบครับ โอเค รอแห้งครับทีนี้ ครับ เดี๋ยวมา ชมขั้นตอนต่อไปเลยครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะใช้กระดาษทรายเบอร์ 1000นะฮะกระดาษทรายละเอียดเราเนี่ย ค่อยๆถูครับ ถูน้ำยาเคลือบคัน ให้แบงค์มันเนียนครับ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ด้ายเนี่ย พัน ค่อยๆพัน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  ให้คุมตรงช่วงรอยต่อตรงนี้ครับ ครับ ช่วงนี้ก็ขัดไปก่อนครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะเคลือบ พันเสร็จแล้วเราก็จะเคลือบอีกทีหนึ่ง ครับ ตอนนี้น้ำยาเคลือบคันที่เราสอดไปด้านในเนี่ยมันก็เริ่มแห้งแล้ว ครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยฮะ โอเคครับ เมื่อเราขัด จน น้ำยาเคลือบคันออกส่วนหนึ่งแล้วนะฮะ เราก็ใช้ น้ำยาล้างจานเนี่ยครับ ค่อยๆขจัดความมันตรงนี้ออก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพันด้ายแล้วก็เคลือบ อีกทีหนึ่งครับ ครับแล้วก็ไปผึ่งให้แห้งครับเดี๋ยวเรามา ขึ้นด้ายกันครับ ครับก็เดี๋ยวเรามาขึ้น ด้ายรองพื้นกันก่อนนะ นี่ครับ แล้วก็จะประมาณ นิ้วหนึ่ง เต็มที่ก็นิ้วหนึ่ง ประมาณนิ้วหนึ่งครับ นิ้วครึ่ง โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มพันกันเลยครับ แรกผมก็จะพันทับรอยไปเลยนะฮะ ผมจะพันทั้งหมด2รอบ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงครับ
ก็ซื้อของหมูของกิน
ขึ้นรอบที่2นะครับ
ไม่รู้ ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ เติมให้ด้วยนะ ก็ถูด้วย กินอะไรไม่รู้เรื่องเลย เออ กินน้ำแข็งทั้งหมดแล้วก็เอาน้ำมาเติม อันนี้ มันเก็บไม่ได้ นี่ แล้วเอาน้ำเย็นมาวางตรงโต๊ะ ไปร้อง สนุกจ้า ไปยาแช่นะ จะเอาน้ำเย็น เทน้ำ ได้ไหม เป็นสองอันเลย ทำให้หน่อย ทำให้ ได้ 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 หน่อย อาเฟน จะปวดแล้ว ทำอะไรอ่ะ เอา เนี่ย เหลือสองเหลือแล้วพี่เพชร
โอเคครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันครับ ก็ประมาณนี้ครับ ครับก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ วิธีต่อด้ามคันหัก ครับก็นานาลองไป ปรับใช้ลองไปทำกันดูนะฮะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดสาระสำคัญด้วยนะครับ ครับ คลิปหน้าเนี่ยเราจะไปที่ไหนอย่างไรเนี่ย เดี๋ยวลองติดตามกันดูอีกทีนะครับ ครับ สวัสดีครับ